สวัสดีครับ แกะพระออกตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มารีบถ่ายคลิปกันฟ้าก็ร้องฝนก็เริ่มลงเม็ดนะ ผลงานวันที่ 10 เดือน 11 ปี 68 นะ เดี๋ยวมาไล่กันเลย นะครับ เริ่มจากนะครับ เต่าสบายใจนะครับ เป็นชุดสวยนะครับ อันนี้จมูกแหลมผิวเดิมแดงสวยนะครับ เต่าสบายใจ นี่นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาไม่ถึงพันนะ มันก็จะไม่แพงนะ ถ้าจมูกแหลมผิวเดิมแบบนี้ นะครับ ต่อไปเป็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ยาเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นคราบกาวที่พลาสติกนะ ไม่ใช่พระนะครับ พระสมบูรณ์นะ อันนี้เป็นรอยกาวที่พลาสติก อันนี้ก็คือนะครับ เสือปราบศึกหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสมาแล้วนะ คนถามกันเยอะ แล้วได้เป็นเสือปราบศึกซะด้วยนะครับ ยาเขียวนะครับ นี่นะครับ สภาพสวย ต่อไปเป็น นะครับ พระผงปิดตาหลังแบบ พระผงปิดตาหลังแบบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงองค์นี้ ต้องบอกว่าไม่ลุ่ยเลยนะเขาเรียกว่าไม่มีแตกไม่มีลุ่ยก็คือกดพิมพ์ได้ตึงเนียนสวยมากนะครับ ปิดตาหลังแบบเนื้อขาวปี 21นะครับฐานเตี้ย นะครับ ต่อไปเดี๋ยวย่อจอลงนิดหน่อย ต่อไปเป็นนี่ครับ นะฮะนี่แหละมูลนิธินะครับ พิธีการจัดสร้างปลุกเสกเหรียญเมืองทองหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2522 ที่คนพูดถึงกันว่าหาพิธีการปลุกเสกไม่เจอทำไมหาพิธีการปลุกเสกเหรียญเมืองทองหลวงพ่อสุดปี 22 ไม่เจอนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับนะฮะมันอยู่ในพิธีเดียวกันกับนี่ครับ นะฮะที่ผมเคยพูดนะครับ แต่เพิ่งได้มานะครับ อันนี้ก็คือของ นะครับ เขาเรียกว่าพิธีคุ้มเกล้า นะพิธีคุ้มเกล้านะครับปลุกเสกณท้องสนามหลวงนะ พ่อสุดปู่โต๊ะพ่อเนื่องปู่หลิวปู่แหวนพ่อแพรพ่อกีนะครับ พ่อคูณนะครับ ทุกเกจินะครับ เกจิมาเยอะมากนะครับ พิธีคุ้มเกล้าอันนี้เป็นคุ้มเกล้าเนื้อเงินด้วยนะฮะคุ้มเกล้าเนื้อเงิน นะครับ ต่อไปนี่นะคนถามมาทุกรอบนะแต่องค์ที่ผมมีอยู่อย่างที่บอกองค์ที่ผมมีอยู่ องค์ 2,800 นะครับ มันเป็นทุนเก่า แต่มันก็ไม่แพงหรอกแต่อันเนี้ยนะครับ มันสวยมากนะครับกระไหลเต็มนะครับ นี่คือสิริทโลเนื้อฝาบาทกระไหลทองนี่คือเนื้อพิเศษนะครับ เนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวยมากๆนะครับ สีสดและสวยมาก นะฮะนะราคานี่คือราคาเบากว่าองค์ 2,800 ผมแต่สภาพสวยกว่านี่นะฮะคราวนี้ไม่แพงแน่นอนรอบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นนะครับเสมาใต้ร่มเย็นปี 2526 อันนี้จะเป็นบล็อกกองกระสาบจัดสร้าง นะฮะบล็อกกองกระสาบอันนี้จะเป็นบล็อกกองกระสาบนะ ครับ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิล อันนี้ก็นานๆมาทีนะครับ เป็นพระย่อยแต่หาไม่ง่าย เขาเรียกว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ออกวัดขุนจันทร์นะครับ อันนี้จะเป็นหลังหลวงพ่อโตนะหลังหลวงพ่อโตออกวัดขุนจันทร์ข้างหน้าจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อโต สมัยก่อนผมเล่นพระแรกๆก่อนผมเล่นพระเนี่ยราคาเท่าบัวใหญ่เลยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาผ่อนลงมาเหลือองค์หนึ่งไม่ประมาณไม่เกินพันถ้าลงยานะ แต่ถ้าลมมันปูก็จะแค่หลักร้อย ถ้าลงยาอย่างเงี้ยไม่ประมาณพันบวกลบหรือไม่เกินพันเพราะว่า นะฮะเพราะว่าคนรู้จักน้อยนะแล้วพระสร้างไม่เยอะนะครับ แล้วเป็นพระดีด้วยนะ ปัจจุบันบัวใหญ่ราคาสูงกว่า แต่อันนี้น่าเก็บแต่ก่อนนี่แพงกว่าบัวใหญ่หรือแพงเท่าบัวใหญ่เลยนะ ครับขุนจันทร์มี2องค์นะฮะลงยาแดงกับนี่ครับลงยาน้ำเงินโบขาวนี่นะครับ2องค์เลย นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ มหาปลัยบัวใหญ่ ทั้งจมูกเต็ม ทั้งผิวเต็มมือเต็ม นะครับทั้งลุ้งเขียว นะครับทั้งเลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อย นะอันนี้ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าที่เคยซื้อไปขายคืนก็ คงไม่ได้สภาพนี้นะครับแต่พูดถึงราคาตอนนั้นก็ นะฮะเอาราคาปัจจุบันดีกว่าแต่แบบนี้ก็หาปัจจุบันนี้หาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้ว เห็นไหมฮะจมูกเต็มมือเต็มนะครับลุ้งเขียวเต็มๆนะครับ นี่นะสวยมาก ต่อไปเป็นนะครับผมหลวงพ่อวัดดอนตัน นี่นะครับหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับผม สภาพสวยมากเห็นไหมฮะนี่นะครับอันนี้ปี19นะ หลวงพ่อวอนตันนะครับอันนี้สร้างโบสถ์วัดพระพานะครับ อันนี้จะเป็น เนื้อทองแดงลมมันปูเดิมๆสภาพสวยมากนะครับนี่นะ ครับสวยๆก็แบบนี้ก็ตั้งแต่หลักร้อยถึงพันต้นนะครับ แล้วต่อไปเลยนี่คือเป็นที่ผมยืนเลือกนานที่สุดนะจริงๆเป็นพระย่อยนะครับ ต่อให้จะเป็นพระย่อยก็ให้ความสำคัญนะพอดีผมไปเจอก็คือนะครับนะฮะเขานะฮะเจ้าของเขาแตกลังออกมานะครับที่วัดวัดหนึ่งเขาไม่เอ่ยวัดแล้วกันเพราะว่าเป็นคน คนข้างในเป็นคนขายออกมาแต่ไม่ใช่วัดทุ่งแหลมนะอีกวัดหนึ่งไม่เกี่ยวกับวัดทุ่งแหลม ผมก็เลยยืนเลือกนะครับอันนี้จะเป็นนะครับ นะเป็นอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมปี26นะครับนี่คือผมเลือกมา10จาก100นะ ก็คือสวยที่สุด10เหรียญนะจาก100แล้วนะ นี่ฮะไม่รู้ว่าเขาจะมีกักไว้อีกหรือเปล่าเขาบอกว่า100เหรียญเนี่ยนะตอนที่ผมไปเนี่ยคือเขาบอกว่าเนี่ยเขามี เขาได้มา100องค์แต่ตอนที่ผมไปเนี่ยเขาเหลือนะฮะประมาณ40กว่าเหรียญนะแต่ผมก็เลือกมาแค่10เหรียญเอาหัวสุดๆจริงๆนะ อันนี้ผมจะไม่ได้หยิบให้ดูทุกเหรียญนะแต่จะเอาให้ดูคร่าวๆดูฮะ สภาพซึ่งทั่วไปก็ประมูลจบกัน350นะ250 350สวยหน่อยก็500ก็มี นะราคาประมูลจบตามเว็บแต่อันนี้คือมันเทพเลยเห็นไหมฮะ สภาพนี้คือชุดเทพเลย นี่นะ ได้มา10เหรียญนะ ครับ อันนี้ก็คือ นะครับต่อไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีคนถามไว้ผิวสวยมากๆ แต่จมูกไม่แหลมนะ จมูกเขาจะมนปลายแตะปลายจากบล็อกนิดนึง แต่ผิวประหลอดสวย เป็นน้ำตาลอมประหลอดเลย สมบูรณ์ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญสาลิกาคู่หรือว่าเหรียญเสือกลับวัดลวกออกวัดลวกสุทธาราม นะ อันนี้รู้สึกว่าเฮียสวยตีนะถามไว้เนาะนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นงานสั่งเลยนะครับ ถ้าถามเฉยๆผมก็จะลงไลฟ์ปกติ แต่ถ้าเป็นงานสั่งเนี่ยอาจจะแจ้งเขาก่อนแจ้งคนสั่งก่อน <coughs> ต่อไปนี่ครับ นะใครที่บอกว่าเสือเพ่นเสา5 2 3บล็อกนิยมหูขีดวงเดือนเนี่ยนะคือ top สุดของเสือเพ่น2123เนี่ยไม่ใช่นะครับ top สุดในบรรดาเสือเพ่น2123ก็คือหางงอโค้ดเลข2ไทย นะครับถ้าในตระกูลสภาพพระสวยเท่ากัน นะครับเสือเพ่นหางงอโค้ดเลข2ไทยเป็นรองแค่เสือเพ่น17วัดสาราคืนเท่านั้น ราคานี้สูสีสาราคืนด้วยนะครับ นะต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับเสือเพ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น17 2123เนี่ยเลข2ไทยเนี่ยจะเป็นรองแค่เสือเพ่น17อย่างเดียว นะครับในสภาพสวยเท่ากันหูขีดแบบนี้อาจจะ 4,000 กว่าบาท นะ 4,000 กว่าบาท 5,000 แต่ถ้าเป็นหางงอเลข2ไทยโค้ดเต็มๆฟอร์มแบบนี้ก็หมื่นบวกลบ นะฮะอาจจะพันปลายถึงหมื่นบวกลบนะครับแล้วแต่เลย นะครับต้องสวยแบบนี้โค้ดเต็มแบบนี้จมูกเต็มแบบนี้มือเต็มแบบนี้นะสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ นะครับวันนี้ก็พันปลายเกือบหมื่นนะครับ นี่นะครับเห็นไหมแต่ถ้าเป็นหูขีดก็อาจจะประมาณ 4,000 กว่าบาทครับแบบนี้แต่อันนี้คือ2เท่า นะหรือถ้าเป็นหูขีดแดงๆเดิมๆฟอร์มหมื่นแต่ถ้ามันเป็นหางงอเลข2ไทยฟอร์มนั้นก็ 20,000 นะครับหายากสุดแล้วก็ top สุดในตระกูลเสือเพ่น2123เนี่ย นะครับหางงอโค้ดเลข2ไทยนะครับ top ที่สุดละนะเพราะว่าเป็นเสือเพ่นรุ่นที่2เห็นไหมฮะที่เขาต่อโค้ดเลข2อยู่หน้าเสือเนี่ยก็คือเสือเพ่นรุ่นที่2ถัดมาจากเสือเพ่นปี17นั่นเอง นะฮะถัดมาจากเสือเพ่นปี17ก็คือเสือเพ่นปี21และชุดที่ต่อโค้ดเลข2ไทยก็คือเสือเพ่นรุ่นที่2เลยนะครับมันถึงแพงนะครับแล้วก็หายากมากๆนะครับ นะผมมีอยู่องค์หนึ่ง 7,800 แต่องค์นี้สมบูรณ์กว่า นะครับต่อไปนะครับเป็นย่อยแต่สุดยอดความหายากพระสร้างไม่น้อยนะพระสร้างเยอะนะ ฮะพระเนี่ยสร้างเป็นถ้าเป็นซองแบบนี้นะต้องบอกว่าหลักหลายหมื่นชุดแต่ผมเพิ่งได้ซื้อครั้งที่2นะตั้งแต่เล่นพระมาเพิ่งซื้อครั้งที่2นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นพระแก้วสามฤดูถ้าพูดว่าพระแก้วสามฤดูคนอาจจะเอ๊ะพระแก้วสามฤดูก็บ่อยนี่เห็นบ่อยนี่อันนี้มันไม่ใช่นะฮะคนละอย่างกันพระแก้วสามฤดูที่เราเห็นทั่วไปมันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ จะเป็นเหรียญหยดน้ำเหรียญกลมแล้วก็เหรียญหยดน้ำนึกออกใช่ไหมฮะอันนั้นมันจะเป็น ปี2524กับ2525อันนั้นมันจะเป็นหลังพระเจ้าตากสินนะฮะกับหลังไอ้นี่นะครับมันจะคนละอย่างกัน อันนี้คือพระแก้วสามฤดูของธนาคารกรุงไทยเป็นผู้จัดสร้างนี่ นี่คือธนาคารกรุงไทยเป็นผู้จัดสร้างพระแก้วสามฤดู มีการนะครับ นำไปอัญเชิญมวลสารจากเกจิต่างๆทั่วประเทศไทยนะแล้วก็มีแผ่นชนวนมวลสารจากเกจิ259รูปในยุคนั้นนะฮะในยุคนั้นนะ259รูปได้มวลสารมา259อย่าง เอามาหลอมรวมเป็นมวลสารแล้วก็สร้างรุ่นนี้ออกมานะสร้างจำนวนหลายหมื่นชุดนะฮะ ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว นะจะเป็นมาแบบนี้เลยนะจะคนละอย่างกันกับเหรียญกลมกับที่อยู่ในกล่องนะคนละอย่างกันนะครับอันนี้คือของธนาคารกรุงไทยนะหลังจะเป็นตาธนาคารกรุงไทยนะอันนี้ไม่ค่อยเจอ นะครับและซองเดิมๆแบบนี้ยิ่งหายากเลยนะครับ อันนี้นะครับก็นะครับจะเป็นงานพิธีเฉลิมฉลองนะครับการเปิดธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่นะครับที่ ผมจำไม่ได้ว่าที่สีลมหรือที่อะไรสักอย่าง นะครับสถานที่ตั้งและถูกจำแนกแจกจ่ายไป ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาต่างๆทั่วประเทศก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้เราไม่ค่อยเจอสร้างเยอะก็จริงแต่มันจะมีจำนวนกระจายไปทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเพื่อให้ไปจำแนกแจกจ่าย แต่ผมเดาว่าก็คงไม่มีการจำแนกแจกจ่ายหรือจำแนกแจกจ่ายก็คงน้อยก็เลยไม่ค่อยเห็น นี่นะครับนะเป็นพระนะครับต้องบอกว่าเป็นพระไม่แพงแต่หายากมากๆนะซองคลาสสิกได้มา2ชุดนะฮะ นะที่มาที่ไปก็จากนะนายธนาคารเก่านะครับนี่ นะครับอันนี้นะครับ นะต่อไปเป็นนะครับนี่ส่งมาจากทางบ้านดำเดิมสวยดุอันนี้ผมก็นะไม่แพงและเลี่ยมกันน้ำให้แล้วเรียบร้อยสิริทโล2526ทองแดงลมดำเดิมๆดุๆอันนี้ก็นะครับ ซื้อหลักร้อยไม่ถึงพันนะครับก็ไม่แพง นะครับเสือหมอบปี2519อันนี้จะเป็นวงเดือนบาง วงเดือนบางเนี่ยมันจะตัดสวยมากนะฮะตัดนี่ยังไม่ฉีกนะใบตัดยังคมอยู่เลยเห็นไหมฮะฉีกน้อยมากใบตัดยังคมมะอาอูเขาจะสวยจมูกจะแหลมเส้นหน้าผากจะชัดนะครับแต่เขาเรียกว่ายันด้านหลังเขาจะเป็นกระแสเหรียญเป็นรัศมีเลย อันนี้คือเสือหมอบบล็อกธรรมดาแต่ว่าเป็นวงเดือนบางแบบนี้ก็พันกว่าบาทนะไม่แพงนะไม่แพง อาจจะไม่แพงเองแหละ <laughs> ชาวบ้านเขาอาจจะเปิด 2,000 ในสวยแบบนี้แต่ของผมพันกว่าบาท นะครับต่อไปเป็นวัดรั่วอันนี้เป็นสภาพรองลงมาอันนี้ผิวหัวเข่าเปิดนะฮะหน้าผากผิวเปิดปลายจมูกเปิดหัวเข่าเปิดเล็กน้อยเห็นไหมครับผิวเปิดบางเห็นเนื้อทองแดงข้างใน นะครับ แบบนี้ก็อาจจะเหลือแค่นะครับผมก็ซื้อได้แค่พันบวกลบแล้วครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเสือเพ่นน้อยปี21เสือเพ่นพิมพ์เล็กหรือว่าเสือน้อยปี21อันนี้จมูกแหลมมือเต็ม แต่ว่าผิวจะออกหิ้งๆดำๆนะผิวหิ้งๆบ้านๆดำๆนะครับ แบบนี้ก็นะฮะพัน บวกลบพันหน่อยๆก็เก่งละ แต่อันนี้มันได้บล็อกนวะนะครับ และอันนี้เลยนะครับ ปกติผมบอกเลยว่านะฮะผมจะไม่ซื้อพระขี้เหร่ไม่ได้ขายพระขี้เหร่แต่พูดตรงๆว่าอันเนี้ยคือมันเป็นทั้งชุดนะครับนะเราจะไปเลือกซื้อเขาก็ไม่ได้แบบนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมก็เลยเรียนเจ้าของพระตรงๆว่าเฮียผมซื้อถูกมากนะ เพราะว่าพระมันใช้งานจนสึก แต่พระมันแท้แล้วก็ไม่โกหกกันเนาะพระมันแท้ นะฮะแต่ว่าพระมันสึกมาก เขาบอกว่าเท่าไหร่ก็ตีเลยนะ ผมก็เลยโอเคกะว่าตีซื้อมาเพราะพระมันสึกมาก ก็เลยตีซื้อมาถูกเลยนะแล้วก็กะว่าเอามาแบ่งปันคนที่อยากใช้พุทธคุณเพราะมันเลี่ยมกันน้ำมาให้แล้วเรียบร้อย นะคนที่งบน้อยอยากได้เสือเพ่น21เสา5หรืออยากได้เสือเพ่น21ยันตะก้อเล็กหลวงพ่อสุดไปใส่เนี่ย แล้วในงบหลักร้อยนี่คือจบเลยนะพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมพระ นะในราคาแค่หลักร้อยนะไม่ได้หลายร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนกลางคืนว่าผมจะขายถูกเท่าไหร่ นี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ แต่อันนี้ขอประกาศไว้แล้วกัน นะครับหนึ่งในพระจีนชุดมหาเทพผมนะ ผมจะจัดการประมูลให้นี่เป็นการประเดิมเฉลิมฉลองได้พระเยอะดีใจ จะหยิบพระจีนมหาเทพประมูลให้ และนะครับนี่ครับ2โค้ดองค์ที่ผมบอกว่า 2,500 ที่ผมหวงนะ บล็อกนิยมอแตกตอก2โค้ดเต็มจมูกแหลมผิวเต็มแล้วขึ้นลุงท่วม นี่คือองค์ที่ผมบอกว่า 2,500 ผมจะประมูลให้ นี่เพื่อเป็นการเปิดบินเปิดงานนี่ เพราะฉะนั้นคืนนี้มันแน่นะเป็นการชดเชยที่ผมหยุดไปเมื่อวานนี่วันนี้ชุดใหญ่ อันนี้แค่พระวันนี้นะครับ ยังไม่รวมกับที่มีอยู่แล้วนะอลังการงานสร้างแน่นอนเจอกันนะครับ แต่ผมขอนอนก่อนครับ เหนื่อยมากๆ เพราะว่าไล่หาพระเพื่อที่จะจัดชุดใหญ่นะครับ สวัสดีครับ